สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่2นะครับ ที่เราจะพาผู้ชมพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการ ทำรากตะขาบ แล้วก็เปลี่ยนดินให้ ชวนชมกันนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาเราเริ่มเลยนะครับ วิธีการเอาดินเก่าออกจากกระถางนะครับ ก็คือคว่ำกระถางลงแบบนี้นะครับ แล้วก็กดบริเวณตรง ท้ายกระถางนะครับ นิ้วกดลงไปตรงช่องว่างตรงนี้นะครับ นะครับ ออกมาแล้วครับ อันดินเก่าเราก็เอาออกนะครับ ครับเอาดินเก่าออก อันนี้ก็คือทำไว้เมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ ครบ1 ปีพอดี
กองทุนเพื่อความ ทำไมให้มึงยิงมันตายดีแล้วเพราะไม่ต้องช่วยมันหรอก เราไม่ได้ช่วยมัน
นี่คือเราเอาดินออกนะครับ เพื่อให้เห็นราก
มีรายชื่อ เขาก็ต้องออกมาตรวจสอบคนแสดง สิ่งที่คุณเห็นอยู่ เป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่จะเอาผิดจอมเผด็จได้ ฉันเชื่อว่าเขาคงส่งคนมาปล้นมันจากที่นี่
นี่นะครับไอ้ที่เราทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ระหว่าง
เป็นแผ่นพลาสติก
เราจะช่วยคุณคุ้มกันหลัก
รองไว้ตรงใต้ เวลาที่เรา เฉื
ว่าจะกันความ
อนตรงโคนรากนะครับ เฉือนออกเป็นแผ่นออกไปแล้วก็เอาเนี่ยพลาสติกเนี่ยครับมารองไว้เพื่อบังคับให้รากเขาออกด้านข้างนะครับ ที่เขาเรียกรากตะขาบนะครับ คือรากเขาจะออกด้านข้าง เขาจะไม่มาออกตรงกลางนะครับ
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง
ทีนี้รากที่ออกด้านข้างเนี่ย เมื่อถึงเวลาหนึ่งมันก็จะ เปลี่ยนจากรากเป็นลำต้นใช่ไหมครับ มันก็จะดูสวยงามนะครับ
ว่าแบบยิ้มเก่งแล้วแบบ เป็นคนยิ้มแบบน่ารัก มันจะชอบแกล้งหัวเราะ
ตายอ่ะเอาเข้าจริงชอบแบบตายเถอะ
นี่นะครับ1 ปีที่ได้ <laughs> แค่นี้นะครับราก
รักครอบครัวมาก
ทีนี้เราก็จะมาตัดแต่งรากเล็กๆออกนะครับ
เหมือน คนที่แบบเป็นคนรักครอบครัว
เราจะมาตัดแต่งรากเล็กๆออก
คนที่
ขออนุญาตใช้เวลานิดนึงนะครับ
รักเหมือนกัน
ก็คือรากในส่วนของ
มีน้ำใจอ่ะจิตใจ
รากฝอยนะครับ เราจะไม่เอา
รอบข้างเขาใครมีปัญหาเขาก็จะแบบเอื้อมมือไปช่วยหมดไม่ว่าช่วยได้มากได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
ตัดออกไปเลยนะครับ
อะไรบางอย่าง
จะเหลือไว้เฉพาะราก
กว่าที่
ที่สวยๆ
เราต้องการ
ให้เป็นช่องไฟ
ซึ่งเราเองเราก็ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ เวลาเราเจอแล้วเราจะ ดีกับตัวเราอะจนแบบมาเจอเขาแล้วแบบเขามีสิ่ง
ส่วนไหนที่ไม่สวยก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ
อะไรเหมือนกัน ถ้าอยู่มาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็น่าอิจฉามากๆนะจ๊ะต้องขอบคุณคุณเซ้งก่อนนะคะที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้นะขอบคุณมากเลยค่ะที่สาวๆแซ่บนะคะ ไอจำได้อย่างเดียวไอสิ่งที่ยูพูดคือยูบอกว่าไอร้องแล้วนะไอร้องแล้วนะ
เขาสามารถจะสยบเรียกได้ว่า เจ้าพ่อคาสโนวาในตำนานได้เลย
เรารู้ว่าไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงอะค่ะเขาจะไม่มีวันปล่อยมือไปจากยูแน่ๆอันเนี้ย ตามใจที่สุด สีปากสวยชัดที่สุดต้องไม่หลุดเทรนด์ Super Stay Matte Pink Edition 7เฉดสีใหม่จาก Maybelline New York สวยชัดที่สุดกับ LED สุดพีช matte แน่นนาน 16 ชั่วโมงเทรนด์ฮิตล่าสุด Fashionista และปล่อยให้หลุดมือจาก Maybelline New York ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยโกลซีรีส์
เรากำลังทำรากตะขาบแล้วก็เปลี่ยนดินชวนชมอยู่นะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
คือแล้ว
ตอนนี้เราก็ตัดรากที่ ไม่สวยออกนะครับ
เลือกอาชีพที่จะเป็น
จะเหลือไว้เฉพาะรากหลักๆนะครับ รากฝอยเราจะไม่ใช้
เรื่อง
ในการทำรากตะขาบก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ ดูสวยงามขึ้นนะครับ เหมือนบอนไซครับ
เลือกจุดที่เราเดิน
ทำเหมือนบอนไซเลย โชว์เง่าโชว์รากครับ ทีนี้รากตะขาบเนี่ยพอเขาฟื้นตัวเขาก็จะ เปลี่ยนจากรากมาเป็นลำต้น มันก็จะดูสวยงาม ชุดนี้ทำไว้เมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วครับ นี่ก็ครบปีพอดีเลย สวัสดีครับ นี่ก็ครบปีนะครับเนี่ย รากได้แค่นี้
ที่อยู่ห่างไกล และมีฐานะความเป็นอยู่ที่ลำบาก ให้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้มากขึ้นนะครับ แม้ว่าจะ
มองไม่เห็นนะครับ คือรากฝอยๆเราจะทำการตัดออกไปเลยนะครับ พอเราตัดออกไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มโปร่งครับ แล้วก็จะเหลือเฉพาะรากที่เราใช้อยู่ เราจะเว้นช่องไฟครับ เว้นช่องไฟของแต่ละรากแต่ละรากนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่เยอะครับ ก็จะมีกรรไกรครับง่ายๆ ในการตัดราก ใครมีชวนชมก็ลองทำดูได้นะครับ พอเราต้องการให้มัน มี เอกลักษณ์ที่สวยงาม โดดเด่นมากยิ่งขึ้นก็สามารถทำเป็นรากตะขาบเนี่ยครับ อันไหนที่ พอทำได้เราก็ลองทำเล่นดูครับ เริ่มโปร่งแล้วนะครับ เริ่มโปร่งแล้ว อันไหนที่มัน แน่นๆอยู่แล้วก็ออกครับ
อบตเขาคราวและเพื่อนบ้านช่วยกันบริจาคมาหา
มอง ถึงเพื่อนของผมเพื่อนผู้ใหญ่ที่แบบรู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่า ทริปเนี้ยมันน่าจะเป็นทริปที่อบอุ่นและเหมาะสมที่สุด ครบองค์ประชุม ครบองค์ประชุม แต่ผมมาไปซื้อแหวนที่โรม คือตั้งใจซื้อที่โรม เพิ่งซื้อทริปนี้ โดยที่ว่าปรึกษาพี่เขาด้วยนะ แล้วเราเล็งว่าต้องเป็นทริปนี้แหละ แต่ว่าจะขอทริปนี้ได้หรือไม่ผมยังรออยู่ด้วยซ้ำเพราะอยากรอดูว่า ทริปบรรยากาศเป็นยังไงเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบการเซตเป็นแบบนั้นอยากให้ feeling นำ setting คือขึ้นเรือไปเนี่ยเรือมัน11วันกว่า7เราขึ้นมากินข้าว
ค่ะ
แล้ว moment นี้แหละเวลานี้แหละ2 ทุ่มกว่าพระอาทิตย์กำลังตก ตรงนี้แหละ
ตอนนี้เรากำลังตัดรากฝอยอยู่นะครับ ตัดรากฝอยออกให้เหลือแต่รากหลักๆนะครับ
ตอนนี้วะ
แล้วก็เว้นช่องไฟ
เราไม่มีเอ๊ะว่าจะเป็น
ของแต่ละรากนะครับ
แต่เขามีหลุดของคนรอบข้าง
นี่เขาเรียก
เห็นไหมคนรอบข้างหลุด
รากตะขาบนะครับ วิธีการทำรากตะขาบ
อ้าวเหรอ
เมื่อเราเพาะ เมล็ด
ทุกคนรู้หมดเลย
หรือเราได้ฝัก
คนรู้แค่เขาไม่ต้องการนะครับ
ของต้นชวนชมมานะครับ เราก็จะมาเพาะ
ประเด็นคือในเรือ
เมื่อมันโตขึ้นเราก็มาทำการตัดรากออก
แล้วลี่ก็มองแหวนเนี้ย
แล้วก็ทำเป็นรากตะขาบโดยวิธีการใช้พลาสติกช่วย
เพื่อนทุกคนอ่ะคือเริ่มว่าอันนี้ใส่ไม่สวยหรอก
บังคับให้ รากมันออกในทิศทางที่เราต้องการนะครับ
ต้องเบี่ยงจากแหวนคือจะให้เรามองตุ้มหูมองสร้อยอะไรตลอดเราก็เริ่มเอ๊ะว่า
อันไหนที่ มันไม่เป็นไปตาม ที่เราต้องการก็ตัดแต่งเลยนะครับ
แบบเป็นเพลงรักหรือเปล่า พี่ปุ๊กก็อยู่ดีๆก็ร้องเพลงทั้งวันเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้เพลงรักทั้งวันหลายๆเพลงเขาแบบรีรันเพลงรักไปเรื่อยอ่ะ
ก็นั่งอ่านให้มันชัวร์ว่า
นี่นะครับ เริ่มเห็นแล้วครับ เห็นความโป่งแล้วใช่ไหมครับ
ไม่สงสัยหรอ
ไม่เราอาจจะอยากดูเราอาจจะก็ได้แล้วก็ในมุมนั้น
แต่มันหลายอย่างไงประเด็นคือ butler เนี่ยเดินมาหาพี่ปุ๊กซึ่งนั่งบอดอยู่แล้วมาแบบไม่พูดอะไรอ่ะมาแบบ เหมือน นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หลุดทุกคนเหรอ ไม่เราก็คุยกันแล้วเราก็ทำเหมือนกับเราก็ส่งรูปให้ใช่ไหมฮะเราก็บอกว่า I อยากดูอ่ะ I อยากดูวิดีโอวันนั้นอ่ะ I ก็ไม่ลงเรือทุกคนลงหมด เดี๋ยวบ่าย 3เสร็จนะ I จะมาดูผมก็ดูถ่ายรูปเธอด้วยว่านางเอกสาวว่ายน้ำ
พี่อุตส่าห์เข้าใจพี่คุยกับเพื่อน
พอดูไม่ได้ก็ยังไม่เสร็จเลยแล้วเขาบอกว่ามันมีปัญหาว่ามันเอาขึ้นจอไม่ได้ตอนนี้กำลัง meeting ในเรือพยายามกันอยู่อะไรเราก็แบบเราไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่ง6 โมงทุกคนก็จบแล้ว
เดี๋ยวนะ butler คิดในใจเดี๋ยวไอ้พี่เขาเป็น organizer ด้วย
นี่นะครับ ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับรากตะขาบที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เราบังคับมา1 ปีนะครับ นี่นะครับ เราใช้พลาสติกตัวนี้ครับ บังคับแปะไว้แล้วก็มันก็จะออกเฉพาะด้านข้าง บริเวณด้านข้างเนี่ยครับ มันจะออกแต่เฉพาะบริเวณด้านข้าง ตรงที่มีอันนี้ปิดไว้มันจะไม่ออก นี่นะครับ นี่เราก็ตัด แต่งรากเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เราก็จะมา ทำการผสมดินนะครับ ผสมดิน อันนี้วางไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้มันเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือ กระถางเราเนี่ย มันยังเป็นกระถางที่ ไม่ใช่กระถางแบบ เขาเรียกอะไรนะครับ กระถางที่ คือกระถางบอนไซอะครับ ปกติกระถางบอนไซเนี่ย มันจะ ช่วยในเรื่องของพื้นที่ เวลารากเขาวิ่งไปนะครับ เวลารากเขาวิ่งไป มันจะ ช่วยให้ มันโชว์รากได้สวย แต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเลี้ยงในกระถางอยู่นะครับ นี่คือขั้นที่2 ขั้นที่2เองนะครับ ขั้นที่2ก็คือ ออกจากกระถางแล้ว เปลี่ยนจากกระถางเล็กมาเป็นกระถางใหญ่ จากที่ปล่อยให้เขา รากเขาออกมาแล้วก็ให้รากเขาโต แล้วก็ปล่อยอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ พอเราลงกระถางลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราลงกระถางแบบนี้เสร็จ ปล่อยให้รากมันวิ่งให้แข็งแรง ให้มันได้ที่ได้ทาง แล้วเราค่อยเอามาแต่งรากอีกทีหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางบอนไซเลยนะครับ ทีนี้ นี่นะครับ รากเขาจะยังเล็กๆอยู่ ตอนนี้รากเขายังเล็กอยู่ ให้รากเขาเปลี่ยนเป็นลำต้นได้เมื่อไหร่นะครับ รากจากเส้นเล็กๆ จากเส้นเล็กๆ ให้เป็นเส้นใหญ่ๆ ตอนนี้เส้นมันยังเล็กอยู่ มันยังไม่แข็งแรงนะครับ เราเลี้ยงไป ทีนี้เราก็จะมา ผสมดินใส่กระถางนะครับ ก็เริ่มต้นที่ กาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับเราก็กะเอานะครับให้มันเพียงพอกับ ปริมาณกระถาง เดี๋ยวเราจะใส่ไปในกระถางด้วยส่วนหนึ่งนี่นะครับใส่กระถางรองพื้นไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็มาทำเป็นดินผสมเขาเนี่ยครับ ทีนี้เราก็ ผสมเนี่ยนะครับ แกบดำ แกบดำนี่ จะช่วยให้มัน ร่วนซุยแล้วก็มีความชุ่มชื้นในดินนะครับ แล้วก็ดินใบก้ามปูครับ ดินใบก้ามปูนี่มันจะมีปุ๋ยแร่อาหารเยอะ สุดท้ายก็คือ ปุ๋ยมูลขี้ไก่ ผสมแกบ นี่นะครับปุ๋ยมูลขี้ไก่ผสมแกบอัดแน่นมาเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ นะครับแล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้เราลุยๆนะครับเดี๋ยวเรา <laughs> เสร็จนี้เราก็อาบน้ำ ผสมให้เข้ากันนะครับ ให้เกลี่ยให้ทั่วๆ มันจะร่วนนะครับมันจะร่วนดินจะร่วน รากมันก็จะเจริญได้เร็วนะครับเจริญเติบโตได้เร็ว นี่นะครับ สามารถเอาไปปลูกกระบองเพชรได้นะครับเนี่ย โดยเฉพาะ แอสโตรนะครับแอสโตรเขา จะชอบ เนี่ยครับขุยมะพร้าวแบบนี้ มีปุ๋ยมูลขี้ไก่เข้าไปนิดนึงนะครับ เนี่ยมูลขี้ไก่ยังเป็นก้อนอยู่นะครับ เป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับแห้งสนิท ทีนี้ เมื่อเราผสมได้ที่แล้วก็เอามาใส่ ในกระถางเลยนะครับ เอาดินให้พูนเลยนะครับ พูนเป็นภูเขา เพราะเราจะเอา ชวนชมมาตั้งไว้ข้างบน ให้หัวเขาลอยฟ้าเลยครับ นี่นะครับปั้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ได้ประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ ทีนี้เราก็นำ ชวนชมที่เราเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยนะครับ ใช้มือช่วย เดี๋ยวเราจะให้มันสูงอีกนิดนึงตรงจอมเขาตรงสูงๆเนี่ยนะครับตรงยอดเขาเนี่ย นะครับ กดลงนิดนึงนะครับให้มันแน่นๆหน่อย นี่นะครับก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ แต่ถ้าเราอยากจะให้ รากเขา ไม่โดนผิวโดนอากาศมาก เราก็ เอาดินที่เหลือเนี่ยครับโปะอย่างนี้นะครับ โปะรอบๆเลยนะครับ ก็จะทำให้รากเขา ไม่ช้ำมากนะครับแล้วก็ปรับสภาพ นี่นะครับก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ แต่ถ้าเราอยากจะให้ รากเขา ไม่โดนผิวโดนอากาศมาก เราก็ เอาดินที่เหลือเนี่ยครับโปะอย่างนี้นะครับ โปะรอบๆเลยนะครับ ก็จะทำให้รากเขา ไม่ช้ำมากนะครับแล้วก็ปรับสภาพ
ที่พอแล้ว จบที่ยาสระผม ข้ามยาวมาเลย ข้ามยาวมาเลย เพราะฉะนั้นเลือก ไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ได้อะสิ
นี่นะครับ
เลยนะเนี่ยสองอันนี้ไม่ได้ก็คือ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมการรดน้ำ
1 โลครับ1 โลเป็นตัวตั้งครับ หนักกว่า ถ้ามันเบากว่าหัวหนุมานนะคุณคืนไปเลยไม่เอาเลยสักบาทหนึ่งเลยถือว่าเอา ถือว่ามันเริ่มสนุกเอาแล้ว
โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ไว้ที่ ใกล้ๆจุดที่เรารดน้ำ เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ ถ้าเราอยากให้ รากเขาอยู่ในดินหน่อยเราก็เอาดินโรยทับไว้แบบนี้นะครับ เขาจะได้ปรับสภาพได้เร็วขึ้นหน่อย นี่นะครับแบบนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะครับ 1ก็คิดว่าจะผสมดินให้ดูเปลี่ยนกระถางเผอิญว่าได้ดูรากตะขาบด้วยก็ถือว่าได้2เด้ง3เด้งไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับ ไลฟ์นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ